Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ปอก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์สุ่ม ID ไปบ้านแฟนคลับอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปอเนี่ยก็คัดเลือกนะคะมาแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ ถามว่าทำไมคลิปนี้พี่ถึงมาสุ่มแค่ 5 คนนะคะ ก็เป็นเพราะว่า มีน้องๆเนี่ยทิ้ง ID นะคะมาให้ปอเนี่ยผิดค่อนข้างเยอะแล้วก็น้อยลงนะคะ ก็เลยคิดว่าจะคละคละไปก็แล้วกันนะคะ ไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับ ID ของน้องคนที่1นะคะ สวัสดีค่ะพี่โอปอจำหนูได้ไหมคะ หนูชื่อเอ็มค่ะ วันนี้หนูทำเป็นด่านกระโดดหลากสีนะคะ มี2สีค่ะ พี่โอปอไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ หนูตั้งใจทำมากค่ะ คือถ้าเป็นด่านกระโดดนะคะ ปอแบบชอบมากๆเลยทุกคนไปค่ะ มาดูผลงานของน้องเอมกันนะคะ แปลว่าน้องเอมเนี่ยปอต้องเคยไปแน่ๆเลยอะใช่ปะเอ๊ะ เหมือนว่า ID ที่น้องเอมนะคะ จะให้ปอเนี่ยมันน่าจะผิดนะ เพราะว่าปอไม่สามารถไปได้นะคะเพื่อนๆ ปอขอข้ามไปที่น้องคนต่อมาแล้วกันนะคะก็คือพี่โอปอไปหน่อยนะคะ เป็นชมรมในเกมยันเดเระค่ะ หนูชื่อมินนะคะ ไปให้หน่อยนะ ได้เลยค่ะน้องมิน แอบเสียดายนะคะที่ ID ของน้องเอมเนี่ยไปไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะ เย้ อันนี้ไปได้ค่ะ ชมรมยันเดเระนะคะ จากน้องมินค่ะ FC oporcony นะคะ โอ้โห ชื่อโคตรน่ารักเลยอะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะสร้างแค่ชมรมนะคะ ก็คือไม่ได้สร้างโรงเรียนนะคะ อยากรู้ว่าเขาสร้างเกี่ยวกับชมรมอะไรอะแต่ว่าให้ปอเดาป่ะน่าจะเป็นชมรมที่เกี่ยวกับดราม่าคลับแน่ๆนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยเห็นสีในห้องแล้วนะคะ คือสีม่วงป่ะอะไรอะเอ้ยเดี๋ยวนะนี่ห้องที่1นะคะ คือห้องทำอาหารค่ะ ก็คือจะเป็นชมรมทำคุกกี้นะคะเพื่อนๆหรือว่าขนมเนาะอุ้ยเฮ้ยน่ารักอะเหมือนอยู่นะ ก็คือว่าโซนซ้ายนี้เนี่ยจะเป็นโซนเอาไว้นั่งกินข้าวนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีชั้นหนังสือด้วยนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ทำขนมทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะแล้วคือบนโต๊ะเนี่ยนะก็จะมีเค้กนะคะที่มีขนาดใหญ่มากๆด้วยนะครับ ถือว่าความคล้ายๆกับในตัวเกมอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูห้องอื่นบ้างดีกว่านะคะ นี่ไงว่าเราเชียว เขียนว่าการแสดงค่ะ ซึ่งปอคิดว่าน้องเขาน่าจะชอบ2ชมรมนี้หรือเปล่านะคะ เฮ้ย โซนเนี้ยคือเหมือนนะ ก็คือมันจะมีฉากนะคะกั้นระหว่างกลางห้อง แล้วก็จะมีเก้าอี้นะคะ เอาไว้นั่งดูด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีผ้าม่านด้วยค่ะ ซึ่งผ้าม่านคือสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยโต๊ะเครื่องแป้ง ว้าวทำเหมือนกับในเกมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชั้น เสื้อผ้าด้วยนะคะเพื่อนๆคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้เนาะเอาล่ะก็ขอบคุณน้องมินด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องเขาเนี่ยจะสร้างมาแค่นิดเดียวนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือปอก็ชอบหมดเลยนะคะ เอาล่ะ เรามาต่อ ID ของน้องคนต่อมาดีกว่านะคะ พี่ปอไป ID หนูหน่อยนะคะ หนูชื่อน้องฟิล์มค่ะ อายุ 10 ปีค่ะ อยู่ชั้นป.3 นะคะ ID ของหนูคือเป็นบ้านน้ำแข็งค่ะ หนูสร้างเองนะคะ ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เฮ้ยปอว่านะ ID อ่ะมันดูแบบว่าเกินอ่ะทุกคน คือตอนนี้เราเนี่ยเจอ ID นะคะที่เสียมา 2 อันแล้วนะคะ ID ของน้องฟิล์มก็คือไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนอะไรกันเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ปอมีอีกเยอะเลยนะคะที่มาแทนกันได้เนาะในเมื่อ ID ของน้องฟิล์มนะคะ ไปไม่ได้ปอขอข้ามไปคนต่อไปเลยก็แล้วกันนะคะทุกคน พี่ปอคะหนูขอมา10 ครั้งแล้วนะคะ หนูชื่อแพรวาค่ะ อายุ8 ขวบนะคะ เมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวนะ ขอพี่มา10 ครั้งแล้วหรอ จริงหรอ ทำไมพี่ไม่คุ้นเลยอะฮะ เดี๋ยวนะ คือแค่ชื่อเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วปะ มันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนปอว่า ID นี้เนี่ยไม่ใช่ของน้องแพรวาแน่นอนนะคะ โอ้โห แต่ว่ามันก็สวยไง มันเป็นเกี่ยวกับว่าอัศวินนะคะกำลังยืนอยู่กลางสนามหญ้า เอ้ยไม่ใช่สนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็กำลังเอามือเนี่ยถือนะคะ เป็นบ้านเนาะอ๋อ ก็คือจะเป็นบ้านที่อยู่ข้างในนี้เลยนะคะ เฮ้ยจะว่าไปแล้วก็คือเป็น ID ที่แปลกใหม่เหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้ว่าน้องแพรวาจะไม่ได้สร้างเองนะคะ แต่ว่าภายในคือสวยมากเลยอะมันเก๋ดีนะเนี่ย เฮ้ยดูดิคือเขาทำรูปภาพเองด้วยอะโดยการใช้ไอเทมนะคะที่แบบว่าอยู่ในเกมนะคะ แต่เสียดายอะทุกคนคือแบบน้องเขาไม่ได้สร้างเองนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ วันนี้คือปอเจอแต่ ID อะไรก็ไม่รู้นะคะ ID เสียก็เยอะเนาะวันนี้อะต่อเลยค่ะทุกคน พี่โอปอ น้องกระลอกจะฝาก2 ID ตลาดงานวัดกับโขลงช้างเดินเหรอ คืออะไรอะวันนี้น้องกระลอกนะคะมา2 ID เลยนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะคะ น้องกระลอก นี่ไง ตลาดงานวัดนะคะจากน้องกระลอกเหมียวเหมียวงับป.2 เนาะหุยสร้างตลาดอีกแล้วเหรอแล้วคือเป็นตลาดงานวัดด้วยนะคะนี่ไงเจอแล้วอ๋อก็คือเขาจะสร้างบริเวณนี้เลยนะคะมีป้ายเขียนตรงนี้ว่างานวัดนะคะแล้วก็พอเราเนี่ยเดินเข้าไปแล้วเราก็จะเจอกับเต็นท์ขายของกินนะคะมีร้านขาหมูมีกระป๋องกาแฟมีแตงโมนะคะมีเนื้อหมูมีต้มเนื้อสาหร่ายนะคะแล้วก็มีไวน์ขายด้วยนะคะแล้วคือซูชิค่ะเห็นปะมีความแบบว่าเรียงกันเลยนะคะเรียบร้อยค่ะแล้วก็ฟุตลองทาโกยากินะคะไข่นกกระทาผักชีกุ้งทอดนะคะคือขายทุกอย่างเลยค่ะทุกคนอ๋อแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำหมอเพราะว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นน้ำเลยนะคะถือว่าเก๋อยู่นะเนี่ยถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะสวยอยู่นะคะเราไปกันที่ ID ที่2ของน้องกันลอกกันดีกว่านะจ๊ะโขลงช้างเดินทางคืออะไรวะคือปอว่านะน้องเขาน่าจะสร้างอะไรที่เกี่ยวกับช้างนะคะไหนอะ อ๋อเหมือนว่าจะอยู่ข้างในเลยอะแกเห็นปะเพราะว่าตรงนี้นะคะมันมีกำแพงด้วยอะไรอะ โอ้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือมีกำแพงหญ้าปะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีบ่อปะเหมือนจะเป็นบ่อน้ำหรออุ๊ยน่ารักอะส่วนตรงนี้นะคะที่ปอเห็นแต่ไกลเลยก็คือเป็นฝูงช้างจริงๆด้วยค่ะว้าวน้องกระรอกสร้างฝูงช้างได้น่ารักมากๆเลยอะแล้วคือมีช้างเนี่ยค่อนข้างหลายตัวเลยนะคะแล้วก็หลายสีด้วยค่ะเป็นช้างที่แบบว่าหน้าตาเหมือนช้างจริงๆอะแก โอ้ยช้างตัวโคตรใหญ่เลยอะมีช้างสีม่วงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำตาลสีเลือดหมูแล้วก็สีเหลืองนะคะคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้นะคะเอาจริงๆนะคือปอก็เพิ่งเห็นน้องกระรอกเนี่ยแหละค่ะที่ว่าสร้างช้างได้เหมือนช้างจริงๆอ่ะ <laughs> ไปค่ะต่อเลยค่ะพี่ปอไปคาเฟ่หนูหน่อยนะคะหนูอายุ14ค่ะขอมา2ครั้งแล้วนะคะหนูชื่อมินค่ะ ID คาเฟ่จากน้องมินนะคะอุ้ยจริงปะเนี่ย จริงปะ อันนี้คือสร้างเองจริงปะ เอาดีๆเฮ้ยตรงนี้นะคะเขียนชัดเจนว่ามินค่ะก็คือชื่อน้องเขาเลยนะคะเฮ้ยคือสวยมากเลยอะคือแบบน้องเขาแปลงโฉมนะคะคาเฟ่แบบเก่าเนี่ยให้กลายเป็นแบบใหม่นะคะแล้วก็แบบใหม่คือ แสงไฟสวยมากๆเลยนะคะแล้วคือเป็นโทนสีฟ้ากับสีม่วงนะคะตรงพื้นนะคะมีการปูพื้นใหม่ด้วยนะคะเป็นพื้นสีม่วงกับสีฟ้านะจ๊ะแล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะก็มีการทำใหม่ด้วยนะคะตรงนี้มีรูปภาพด้วยอ่ะทำได้ไงอ่ะขยันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าตรงกลางร้านเนี่ยเขาจะเพิ่มนะคะที่เป็นกำแพงค่ะแล้วก็จะมีทีวีนะคะกับแอร์เนี่ยเกาะอยู่นะคะก็ถือว่าดีนะทำให้คนที่เขาเนี่ยมานั่งกินไอศครีมนะคะก็สามารถดูทีวีไปด้วยได้นะคะโว้ เก่งอ่ะสวยนะเนี่ยแล้วก็มีการตกแต่งนะคะในร้านด้วยเนาะเพิ่มแจกันนะคะแล้วก็ต้นไม้นะคะที่อยู่ในตู้กระจกนี้ด้วยนะคะก็คือตู้นี้เนี่ยเอาไว้โชว์ต้นไม้นะคะแล้วก็ทำดีด้วยอ่ะดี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 เรามาต่อ ID สุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะจากน้องฟินเจ้าเดิมของเราเลยนะคะมา ID นี้หน่อยนะคะได้เลยค่ะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยน้องฟินนะคะไม่ได้พิมพ์บอกว่าสร้างอะไรนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะหรือว่าไม่มีเป็นเมืองค่ะอ๋อน้องฟินสร้างเมืองเหรอลูกไหนขอดูหน่อยสิมาแล้ว ลูกศรไอ้โอ้ย เกือบโดนรถชนคือตรงนี้นะคะก็จะมี ต้นไม้นะคะอยู่ตรงกลางถนนเนาะทำให้บ้านเมืองเนี่ยดูสวยขึ้นนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีรถจอดอยู่ด้วยนะคะพร้อมกับตู้กดน้ำนะคะที่อยู่หน้าร้าน สะดวกซื้อนะจ๊ะแล้วก็มีคำใบ้ด้วยอะคาเฟ่ลับเปิดแล้วใกล้โรงเรียนมัธยมเหรอเคียฟเหรอแล้วก็มีเวทีวงดนตรีโรงเรียนเครียฟเหรอเครียฟเครียฟเครียฟฟังเพลงกันได้ที่โรงยิมของโรงเรียนตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่10มีนานะคะอ๋อแล้วก็ตรงนี้นะคะน้องเขาทำเป็นสะพานลอยค่ะอันนี้คือเก๋นะทำให้เราอะไม่ต้องเดินข้ามถนนนะคะแต่ว่าเราอะใช้สะพานลอยแทนได้นะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะทีนี้เราขอไปดูคาเฟ่สักหน่อยก็แล้วกันนะคะเขาบอกว่าจะมีคาเฟ่ใช่ไหมที่อยู่ในโรงยิมถูกปะหวัดดีหวัดดีวู้อะไรเนี่ย อ๋อ เอ้า มันคือป้ายโรงเรียนประเทศอะไรเหรอ คือมันไม่ใช่ป้ายโรงเรียนไทยนะ แต่เป็นโรงเรียนต่างชาติใช่ไหม แล้วก็ตรงพื้นนะคะ มีการปูใหม่ด้วยนะ เฮ้ย เก่งอะขยันมากค่ะ ตรงนี้มีหน้าเสาธงด้วยนะ เดี๋ยวปอขอลองวิ่งไปที่โรงยิมดูดีกว่านะ โรงยิมอยู่ไหนนะ นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห เราเจอคอนเสิร์ตแล้วค่ะ น่าจะเป็นคาเฟ่นะเนี่ย ดูสิคะคนเต็มไปหมดเลย เอาล่ะ สงสัยพวกเธอเนี่ยนะ คงจะรอให้ฉันเนี่ยมาร้องเพลงกันอยู่สิท่าโอ้โห คือแบบว่าเหมือนเราอ่ะเป็นดาราแบบว่านักร้องเลยอ่ะเห็นปะมีแต่คนแบบว่าเฮ้ยเชียร์เรานะคะ หรือว่ามันจะมีแค่นี้หรือเปล่าอ่ะ คือปอคิดว่านะ คาเฟ่เนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะ ปอได้พาเพื่อนๆนะคะ มาสุ่ม ID ทั้งหมดประมาณ 7 คนปะแต่ว่าอีก2คนน่ะคือเป็น ID เสียนะคะ แล้วก็อีกคนนึงคือไม่ได้สร้างเองนะคะ คือเราเนี่ยเจอค่อนข้างบ่อยเนาะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน